แต่ก่อนไม่พืชไม่
เบื้องหน้าคือ ภูกระแต อยู่ในเขต แขวงสาละวัน นะครับ ตอนนี้ กำลังเดินทางไป
ขึ้นเมืองปักเซ่เลย
ไปเมืองอะไรนะ
คันเลี้ยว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 ซ้าย ไปสารวันนี่ไปเลี้ยว
อันนี้ ไม้ดู่หรือไม้ประดู่ เป็นภาพแกะสลัก ฝีมือ ของคนลาวนะครับ ภาพสลัก แกะลงบน ไม้ประดู่อายุพันปี สูงประมาณสิบสามเมตรนะครับ อันนี้อยู่ที่ ตัวเมือง สาละวัน แขวงสาละวันนะครับ ไม้ประดู่พันปี แกะสลัก ลายไม้ทั้งต้นนะครับ ความสูงสิบสามเมตรโดยประมาณ นะครับ อยู่ที่แขวงสาละวัน รูปปั้นองค์แก้ว วีรบุรุษ ของ ชาวลาว ยุคก่อนมี พรรคปฏิวัติประชาชนลาวนะครับ อยู่ที่ แขวงสาละวัน องค์แก้ว เป็นคนแขวงสาละวัน ที่ต่อสู้กับ ผู้รุกราน เกิดเมื่อวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนหนึ่งแปดห้าสาม แล้วก็เสียชีวิตวันที่สิบห้าพฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบนะครับ องค์แก้ว วีรบุรุษของชาติ ผู้รุ่นก่อนมีพรรคประชาชนปฏิวัติลาวนำพานะครับ แขวงสาละวันนะครับ